สวัสดีค่ะ รวมสื่อระดับโลกที่เสนอข่าว Blackpink และความเห็นเนติเซนเกาหลีที่ได้แสดงในงาน BST Festival สองพันยี่สิบสาม คลิปนี้แอดรวบรวมคำพูดของสื่อและความเห็นจากเนติเซนเกาหลี เกี่ยวกับการเข้าร่วมแสดงในงาน London BST Festival สองพันยี่สิบสาม ของสี่สาว Blackpink มาให้ได้รับชมกันค่ะ เริ่มจากสื่อทางดนตรีโลกอย่าง RollingStone นะคะ ทาง RollingStone ได้ร่วมยินดีกับ Blink และ Blackpink ที่สร้างประวัติศาสตร์วง K-pop วงแรกที่ได้รับเชิญเป็น Headline ในงาน BST ต่อไปค่ะ Evening Standard นะคะ สื่ออังกฤษก็ตอกย้ำว่า Blackpink คือศิลปิน K-pop กลุ่มแรก แรกแรกแรกที่จะเกิดขึ้นแสดงในฐานะ Headline ของงาน BST Festival สองพันยี่สิบสาม ต่อไปค่ะเป็นสื่อใหญ่อย่าง Daily Mail ยู เค นะคะ ก็ได้ร่วมเสนอข่าว Blackpink สร้างประวัติศาสตร์ K-pop แรกที่ได้รับเชิญเป็น Headline ในงาน BST Hyde Park Festival ส่วน Pop Sugar ยู เค บอกว่า Blackpink สร้างประวัติศาสตร์ K-pop วงแรกและเรียกสาวๆของเราว่า Super Girl จากเกาหลีอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็มีความคิดเห็นชาวเน็ตเกาหลีกับการขึ้นแสดงที่ BST Hyde Park Festival ของ Blackpink ในฐานะ Headliner อีกด้วยค่ะ จะว่าอย่างไรบ้างไปชมกันค่ะ สุดยอดจะมีไลฟ์ไหมอ่ะ สั่นสั่นสั่นฉันมีความสุขมากเลย Queen Pink บ้าไปแล้วพวกเธอเป็น Headliner อ่ะ Blackpink โผล่บินทะยานขึ้นไป line up ก่อนๆก็โหดนะ งานนี้เคยมีเบอร์ Taylor Swift The Who The Strokes และอีกหลายคนน่าสนใจมาก บ้าไปแล้วมันต้องโคตรสนุกแน่เลย ยู เค ประเทศแห่งเพลงร็อกฉันอิจฉามากอะ Headline คือศิลปินตัวโคตรเป้ง การที่ Blackpink เข้าร่วมงานรอบนี้เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะ โอ้ พวกเธอกำลังไปได้ดีจริงๆ จริงๆนะ ฉันหวังว่าพวกเธอจะขึ้นโคเชล่าอีกรอบ Blackpink จะแสดงดีขึ้นไปอีกเวลาอยู่ที่งานเทศกาล ฉันเลยตั้งตารอมากๆเลย เอาจริงๆแล้วนะคะ แค่ Blackpink ได้ไปแสดงก็ดีใจมากแล้วค่ะ เพราะมันเป็นเทศกาลดนตรีระดับโลกเลย แต่นี่ไม่ใช่แค่ไปธรรมดา พวกชีไปในฐานะวงหลักของงานเลยนะคะ จะไม่ตื่นเต้นยังไงไหว วงเรามันเติบโตขึ้นทุกปีจริงๆ นอกจากตีตลาดใหม่ๆได้แล้วนะคะ ยังไปเทศกาลใหญ่ๆมากขึ้นด้วย เลิศไม่ไหวรอดูปีหน้าเดือนเจ็ดนะคะ และนี่ค่ะก็คือความปังของสี่สาว Blackpink กับสื่อระดับโลก และความคิดเห็นจากชาวเนติเซนที่แอดเอามาฝากให้ได้รับชมกันค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ